ชีวิตเราอยู่อย่างนี้ อยู่แบบไหนก็อยู่ตามที่พระศาสดาได้ตรัสไว้ตีสองให้พวกเธอตื่น ตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินสลับนั่งจนรุ่งอรุณเดินจงกรมกับนั่งเคลื่อนไหวหรือนั่งสมาธิ ให้อยู่อย่างนี้ให้มีนิสัยอยู่อย่างนี้จนมันเป็นชีวิตแบบนี้จะเป็นนิสัยขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาปกติก็เป็นแบบนี้เลย มันจะไม่มีการปรุงแต่งเลยให้ทุกข์ได้เลย ไม่มีโกรธมีโลภมีหลงได้เลยเพราะว่าเป็นนิสัยไปแล้ว นิสัยอย่างนี้พระองค์เรียกว่าจรณะหรือความเป็นอยู่หรือความประพฤติ ให้อยู่อย่างนี้ตีสองให้พวกเธอตื่นตื่นขึ้นมาก็เดินสลับนั่งจนรุ่งอรุณ เดินจงกรมก็นั่งสมาธิสมาธิเคลื่อนไหวหรือแบบไหน ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าให้ดีก็เคลื่อนไหวเพราะมันจะได้สติด้วย ตีสองให้พวกเธอตื่นตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินสลับนั่งจนรุ่งอรุณพอรุ่งอรุณออกให้ออกบิณฑบาต ได้อาหารมาแล้วให้ฉันฉันเสร็จแล้วเดินสลับนั่งจนสิ้นยามดึก ทีนี้ถึง4 ทุ่มเลย ตั้งแต่ตีสองถึง4 ทุ่มก็20 ชั่วโมง นะ การพักน้อยพักอะไรต่างๆก็อยู่ในนั้นรีแลกซ์ก็อยู่ในนั้น ใน20 ชั่วโมงนั่นแหละ ยามสองให้เธอนอน4 ชั่วโมงตั้งแต่4 ทุ่มไปถึงตีสองที่ตีสอง 4 ชั่วโมงยามสามให้เธอตื่น ตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินสลับนั่งจนรุ่งอรุณออกบิณฑบาตให้ทำเช่นนี้ตลอดชีวิตของเธอ นะให้ทำอยู่อย่างนี้นะทำอยู่อย่างนี้จนนั่นแหละ แต่นิสัยขึ้นมาเรียกว่านิพพานนั่นเอง นะในที่สุดก็ นี่แหละมรรค นี่แหละอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็จะเกิดขึ้นครบหมด นะก็เป็น นิมิต เป็นอธิวาสนาของเราที่ได้เข้าถึงนิพพานได้ เป็นวาสนาของเรา นะ ทำหมดนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากคำว่าศาสนาเอาไว้ ตัตตะไมหังภิกขเวปมาตาทิกตาโพธิปมาตาทิกโตอนุตตรโยคัจเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคัจเขมธรรมก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกๆทุกคนลูกศิษย์ทุกคนและผู้ที่สนใจใคร่ในธรรมทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญในพระธรรมพระศาสดา ด้วยกันทุกคู่ทุกคนเทอญสาธุสาธุ สาธุ